ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับมาฮอกมาฮอดสดสดไม่ไม่ร้อนร้อนพี่น้องกับผ่านทื่อของเฮาลอยไปใส่เบ็ดเบิร์นบ้ามีคอนเทนต์นี่บ่ได้ต้องมาด่าผ่านทื่อเอ้ยหาต้มตับต้มไตต้มใส่ต้มพุงมันนี่พี่น้องเอ้ย
ได้บ่ล่ะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ได้บ่ เสียวไปดองพี่น้องบาทนี่
เงี้ยนตัว
เอาเงี้ยอีก
รุ่นพี่เลย
เฮ้เอารุ่นพี่เป็นเงี้ย เอาเจ้าคือจังไดผ่านทื่อ
จังสืบตัวใหญ่
มันจังถือตัวใหญ่ วู้ยปลาพี่น้อง <laughs> มามาเจียแล้วเชนี่เอามาเท ปลาพี่น้องเดี๋ยวเห็นน้ำกันไปใส่ยุบอโจโก้เนาะพี่น้องเนาะทางอำเภอคำเขื่อนแก้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้าวมีคนโกแล้วกับผ่านทื่อผ่านทื่อเดี๋ยวไปใส่เบ็ดมาเบิร์นบ้าวมีบ้าวมีบอกว่าให้ไปนำเนี่ยสิไปนอนนำแต่ว่าบ่เอิ่นร้อยไปผู้เดียว ย่าน บ้าวมีไปนำบ้าวมีมาถ่าตั้งหกโมงเช้าเท่าเย็นนี่เสียวปลาไปต้ม มานบ่ผ่านทื่อ
โอ้
มู่ไปหลายบ่
สามสี่ห้าคน
สามสี่หาคนกับพานทื่อคนโกเนาะพี่น้อง เนาะ โอ้เบ็ดเพิ่น อืมอืมเอาพี่น้องเบิ้งน้ำกัน
อืมไว้กัน
อิหยัง
อีหยังล่ะอีหยังล่ะไว้พี่ก้อนก็ได้ตัว
สามร้อย ขายปลาเมื่อวานนี้
บ้า เอา เฮ้ฟ้าเอาไปซื้อผักติ้วบ้ามีซื้อผักติ้วยังคลิปก้อนหน้านี่บ้ามีซื้อผักติ้วผักขมเราแม่นบ่พี่น้องบาทเฮาก็สิมาเอาปลาพี่น้องผม อุ้ยอย่าบ่อุ้ยพี่น้องอุ้ย
ดูได้กับเสียเบ้านี่
อุ้ยพี่น้องนี่ละเอารุ่นนี้สองตัวครับผม โอ้ยพี่กับพี่เฮ้ยเจ้าอะไรเจ้านี่ขยัน โอ้ ปลาพี่น้องปลาปลา ตุ้มลงไป อุ้ยพี่น้องบักเอฟบักอุ้ยบักกี้อุ้ยกิโลกว่า สองโลพี่อุ้ยเอาตัวนี้ตัวเดียวว่าสันอุ้ยพี่น้องผมอุ้ยเบิ่งกับกับปั่นบ้าวมี เบิ่งกับเขียนบ้าวมี โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอาเอา เอาตัวนี้ครับตัวนี้ ไปอุ้ยปลาบูกันได้อุ้ยปลาบูกันกินปู นี่ละปลาแซ่บพี่น้อง
แม่นนะ
ปลาบูนี่ละปลาแซ่บปลาบูก็มี บักเอียบใหญ่บักโลกัวก็มีกันได้ปลาบูหลายเอาปลาบู เอายกออกมา เอา หุ้ย
โอ้บู
งัดออกงัดมันออกมา
ขายแล้วบ่อยู่บ้าน
ขายเนี่ยเหรอละ เอามันออกมา
บ่ทันเบิด
เฮ้ย มันมาถือดิน
เออบ่ถือเกาละปานนี้
เอามันออกมาพี่น้องเอามันออกมาพี่น้องครับพานทื่อของเฮา
บ่พอใจไปเฮียน
มาเลี้ยงเอาใหญ่กว่านี้
อืม
หลายกว่านี้
อืม เลี้ยงเอาเงี้ยก้อนนี้ลายก้อนนี้ว่าซั่นเอาถงมาพี่น้องผม แล้วก็คันผู้ใดอยากเห็นหนูพานทื่อนะครับเด้อบ้าวมีบอกว่าเป็นการเลี้ยงหนูที่ประหลาดมากพี่น้องนี่ เป็นการเลี้ยงหนูที่ประหลาดมากนี่หนูเราอันอันนี้เป็นหนูแม่เด้อนี่ อันนี้เป็นหนูแม่ครับ เราให้เลี้ยงบักหอยกับข้าวเปียกพ่อของเราเราเลี้ยงสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งลึงแล้วลึงเฮาแล้วนี่ นี่ บานนี้ลูกมันอยู่พี่เด้อพี่น้องพี่ เดี๋ยวบ้ามีสิไอ้นี่ให้เบิ่ง ลูกมันสิไอ้นี่ นี่ลูกมันอยู่พี่
จังหวะคิดว่าถ้ามันเป็นไปกับป้า สองสามโลไปสี่โลไป
ครับ พานทื่อเลี้ยงหนูแบบแปลกๆพี่น้อง ตาบาวมีเป็นผู้มาเจีย เอา เสียหลายทำไหนเอาไปต้มตัวซื้อผักขมกับผักติ้วไว้แล้วไหม บ่อยแกงกับเน่าเบิดทนแล้วผักเจแล้วเชนี่เอาถุงมา เอาไปกินก่อนพี่น้องจักตัวสองตัว ขัดพานทื่อมา บ้ามีพยายามคุ้มเอาเงินให้ทีนี้บ่ว่าสิเป็นเจแล้วเจนี่พานทื่อเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าให้กินซื่อๆก็เฮาก็เลยเอาไปกินซื่อๆพี่น้องผม
เอาเอาตัวใหญ่น่ะ
นี่บ่
เออเอาตัวใหญ่น่ะ
อืมอยากได้จังสี่สักสองตัวเฮ้ยจังไส
เออหรือเอาแบบนี้ก็ได้นี่เอาจังสีก็ได้แล้วแต่
เอาตัวนี้ก็ได้ เออเออเออ
เบ็ดเอาไว้นะเด้อ
เออ อ่าพี่น้องผมขอบคุณครับเจและจานี่พานทื่อครับผมพี่น้องครับขอบคุณครับทุกไลทุกซับทุกกัด
ได้ ปลามีได้ปลาฟรีเนาะ
พี่พี่น้องผม แกงเบิดทั้งสองตัวเลย
แกงโลดแกงใส่
ถ้าสิเอาตัวใหญ่กะ
ผักขมมากิ่วอยู่ในตู้น่ะ
ครับทุกไหลทุกซับทุกกัดติดกัดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ต่อไปกะสิแม่นหมู่นี่บ้ามีสิเอาไปกินให้เบิดเลยพี่น้องนี่ นี่
ย่างดูนี่
นี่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 แม่นเบิดพี่น้องของพานทื่อล้วนๆเอาขอบคุณเจราชานีขอบคุณครับสวัสดีครับฟี่ตลอดสายพี่น้องผม